สวัสดีครับ เรากลับเข้าสู่โลกความจริงนะครับ ในการทำเว็บคุณภาพนะครับ อย่างน้อย title เว็บ description ของเว็บเนี่ยต้องเขียนได้อย่างโดนนะครับ โดนนะครับ ยกตัวอย่างการเขียน title เว็บหรือ description ของเว็บที่ไม่ดีนะ ก็คือเขียนสั้นจุดจู่เอาแต่keyword หลักๆมาเขียนเช่น เว็บเนี่ยครับ medication error seven dot com title คือ medication error สั้นเกินไปไม่สื่ออะไร ไม่ดึงดูดใจให้คนที่อยากจะสนใจเข้าไปคลิกอ่าน keyword ก็ตรงๆ medication error อันนี้ keyword เนี่ยไม่สำคัญเท่าไหร่ แต่มาดู description นะครับ medication error analysis ยาวขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่สื่อให้คนอ่านเห็นว่าเว็บนี้มันพูดถึงอะไรนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ ตัวที่บอกตัวตนของเว็บก็คือ title ซึ่งต้องยาวต้องเคลียร์ชัดกว่านี้นะครับ แน่นอนครับจะต้องมี keyword อยู่ใน title แล้วก็ description แต่ว่า title เคลียร์ชัดเจนเห็นว่าไอ้เว็บมันเว็บเกี่ยวกับอะไร แล้วก็มีความโดดเด่นของ title ขึ้นมา แล้วก็ description เนี่ย นอกจากจะมี keyword แล้วเนี่ย ก็ยังต้องมีองค์ประกอบที่อื่น ๆ ที่อ่านแล้วดึงดูดใจอยากจะเข้าไปคลิกในเว็บ ดังนั้นเนี่ยในการเริ่มต้นที่เราจะทำเว็บคุณภาพเนี่ย เราต้องฝึกซ้อมนะครับ สร้าง title ที่ดีให้ได้ อย่าไปกลัวภาษาอังกฤษครับ ผิดถูกไม่สำคัญครับ เพียงเริ่มต้นลงมือทำคิด title ดีออกมา แล้วคุณจะเก่งไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าอยากเก่งต้องลงมือทำครับ วันนี้คุณคิด title ดีๆให้กับเว็บคุณแล้วหรือยัง ถ้ายังก็เริ่มลงมือครับ ฝึกซ้อม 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 ลุยครับผม